เพียงเสี้ยววินาที ที่ประนมมือด้วยใจ อาจเปลี่ยนชีวิต ทั้งก่อนและหลังความตายธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางสายทองคำ พุทธประเพณีของผู้รู้ ผู้สว่างแล้ว
อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝัน แม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉัน
การตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็น้องๆก็แบบสาธุการเสียงไม่ตก
เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง
alert นะคะ สาธุชนคนทั่วไปก็เยอะนะคะ วันนี้
นิรันดร์
มากหน้าหลายตาเชิญทำงาน
บนทางเดินแม้มีขวากน้ำ
ไม่ทันแล้ว
เจวันตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น
นี้ต้องเตรียมน้ำครับเตรียมน้ำเพื่อให้อาสาสมัครหลังจาก
ทุ่มชีวิต
ต้อนรับพระธุดงค์เสร็จครับก็เพื่อที่จะบริการนะครับ
ของเธอฝ่าฟัน
แพ็คใส่ถุง ก็มีตั้งแต่
ความฝัน
เอส
เธอนั้นเป็นจริงได้
ไปสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ สปอนเซอร์เอ่อแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำเปล่านะครับ
จงปลอบดวงใจ ให้ทุกที่ชุ่มเย็น
เราจะอร่อยกินอร่อยขนาดไหนน้ำเปล่าก็ยังต้องการความ
จงดับทุกเข็ญให้ทุกคนได้ชื่นใจ
ครับตอนนี้มารับบุญสวัสดิการครับ
จงเป็นน้ำทิพย์
เอามาแช่เอามาแช่
ก็ดีค่ะ
เย็นดับกระหาย
ก็
ให้
ถือว่าเป็น
เป็น
แหล่งอาหารแล้วก็แหล่งน้ำดื่มให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ
แรงใจให้ทุกคนได้สม
เวลาเดิน
ตอน
แดดมันร้อนใช่ไหมคะ ก็จะได้มีน้ำดื่มดื่มได้
บนทางเดินแม้มีขวากน้
พี่ออนตอนนี้พวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
พวกเรากำลังประกอบโคมค่ะ โคมทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นโคมที่เอาไว้ให้สาธุชนเนี่ย มานั่งแล้วก็บูชาธรรมที่พระคุณ
เธอฝ่าฟัน
เราก็ได้มาเป็นผู้ตั้งแต่เริ่มเตรียมโคมให้เขาเลย
จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังประกอบโคมครับ ต้องประกอบได้ หนึ่งพัน ดวงครับ ตอนนี้ได้แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆว่าบุญนี้เป็นของน้องๆทุกคนนะครับ ช่วยช่วยกันได้นะครับผมตอนนี้พี่ก็เอาบุญมาฝากน้องๆทุกคนนะครับ
สีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป
ก็
ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล
อย่าลืมท่า ก่อนทำขณะทำ แล้วก็ หลังทำนะคะ เราก็ต้องเอาบุญให้ครบนะคะ
เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง
มาเตรียมงานกันค่ะ
นิรันดร์ อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไปด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝันเธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธอ
สอง
อย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ความฝัน เธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็ญให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชั
กำลังทำอะไรอยู่ครับน้องอ้น
อ๋อกำลังจะเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้นะครับจุดที่เรารับบุญอยู่แล้วก็กำลังเก็บเศษกระดาษนะครับเก็บเศษขยะนะครับที่มันเป็นอันตรายต่อสาธุชนที่มานั่งบริเวณนี้ครับ น้องปอครับน้องปอรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่มารับบุญตรงนี้แบบวันนี้ เป็นยังไงบ้าง
เรื่องก็เราก็รับทั้งวันครับ
แม้สวรรค์แสนไกล
พี่โรบอกว่าตอนเป็นพี่โต้ครับรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ สุดยอดมากเลยวันนี้เรามาปรับสภาพให้สาธุชนได้นั่งอย่างสะดวกสบายครับชีวิตของเราก็จะได้ราบรื่นครับถ้าเราเป็นผู้ให้เราก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดครับผมเราก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดไปผลบุญก็จะเกิดขึ้นกับเรานะครับ
บานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอ
ยินดีต้อนรับสู่
ความฝัน เธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็ญให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ
อ๋อตอนนี้บรรยากาศก็สนุกมากเลยครับแดดจะร้อน
สุดๆแล้ว
เราได้กวาดลานวัดครับเราได้รักษาศาสนสถาน
ใช่แล้วก็ปูผ้ากระสอบด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นที่รองรับแก่สาธุชนแล้วก็พระภิกษุนะครับ
ผู้รองรับผู้ที่จะเข้าถึงธรรมในวันนี้
เย้
ไปโดย
แล้วพี่ก๊อฟนะครับรู้สึกไงบ้างกับการรับบุญวันนี้
ชีวิต
นิดนึงค่ะแต่ว่า
ของเธอฝ่าฟัน
ก็ยังสู้ไม่ถอยแดดก็ร้อนด้วยแต่ว่าเรามีอุปกรณ์ป้องกันเราเลยไม่กลัวค่ะแล้วก็พร้อมที่จะรับมือได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะแดดร้อนฝนมาฝุ่นเยอะหรือใบไม้เยอะเราก็พร้อมที่จะรับมือค่ะ
บอกคำเดียวว่าเรา สู้
จงเป็นน้ำทิพย์เย็น
สู้
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
present นิดนึงครับ
เฟิร์น
นี่นี่คือรสวานิลานะคะ
แบมือ
ข้อสุดท้ายแล้ว
แบมือหลับตา
แบมือหลับตา
สาระอยากให้เฟิร์นเป็นคนมีสาระ
เฮ้ยอันนี้ต้องให้พี่โอ๊ตด้วย
เอามาเอามาไปเล่นต่อเล่นต่อ
อันนี้คือท่อนสุดท้ายแล้วนะคะวานิลาก็อันนี้สตรอเบอรี่อร่อยมาก
ฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น
ปี ศูนย์เด็กพร้อมลุยเย้
จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝัน เธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝัน เธอนั้นเป็นจริง ได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็ญให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้
เป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้อากาศดีมากเลยนะครับ แล้วก็คนมากันเยอะมากเลยครับรอบข้างโอ้คึกคักมากครับกำลังเรียนดอกดาวโรยครับ
อืม
ดอกดาวโรยนะครับ เราก็จะเอาไปโรยต้อนรับพระธุดงค์นะครับมาธุดงค์ธรรมชัยปีที่
สาม
ถอดแมสก่อนไหม กายป่วยใจไม่ป่วยครับ
สู่เป้าหมาย
นนท์ขอบคุณครับนนท์นนท์ก็พอกันนนท์มากันเยอะนะครับเย้ นนท์ก็มอง
อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝัน แม้สวรรค์แสนไกล
วันนี้วันแรกเลยค่ะ
ว่า
เนี่ยเราอยู่ท้ายขบวนต่อเป็น รถไฟครับตามหลังพี่อ้อน ผมรับบุญช่วงแรกครับเป็นคนแรกของ ศูนย์เด็กนะครับ และตามด้วยน้องหนิงนะครับ
นี่ค่ะตามหลังแม่เป็ดกับพี่เป็ดค่ะ
เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์
ครับ บรรยากาศแม้อากาศจะร้อนนะครับแต่ใจของเราปลื้มมากเลยครับวันนี้มีสาธุชนมาร่วมบุญนะครับต้อนรับพระธุดงค์กันอย่างล้นลืม คักคึกคักมากครับ ดูเลยครับบรรยากาศโอ้โห บุญมหาศาลเลยครับ
ปลื้มมากเลยค่ะ วันนี้ได้รับบุญพิเศษนะคะ อยู่ท่ามกลางเพชรพลอยของพระธุดงค์นับพันนะคะ เอาบุญมาฝาก รู้สึกว่าไม่เคยได้ทำบุญเนี้ย
ให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้ง
เส้นไหนครับ
ส้มตำค่ะ ปัญญา
ไหน present ในโต๊ะรอบๆหน่อยครับ
เป็นร่องฟันเนื้อนะคะแต่ลาบได้ รู้ได้ไงว่าท่านอยู่นะตอนตอนหน้าที่นี่เลยท่านท่านท่านเลยเสิร์ฟแบบอะไรนะ
บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครางก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝัน เธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็ญให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ เป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิ อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธอ
โอ้สุดยอดเลยครับ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าปลื้มมากเลยปลื้มเพราะหนัก ไม่ใช่นะครับ
ของเธอฝ่าฟัน
น้องพับเป็นไงบ้างครับตอนนี้
หนักดีค่ะร้อนดีค่ะ
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีอะไรฝากถึงไหม
เรามาช่วยๆกันทำบุญนะคะ
น้องปอมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
มาช่วยกันหน่อยค่ะเยอะมากเลยวันนี้มา
อ๋อแค่นี้เหรอครับ
กระหายยามโหยให้ เป็นแรงใจให้ทุกคนได้สมดัง ตั้งใจ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำ
ตอนนี้บรรยากาศการจัดโคมเป็นไงบ้างครับ
ไปโดยไม่
ไปด้วยโคมค่ะ
ชีวิต
น้อยแต่เรามีกำลังใจเยอะก็เลย
ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝัน เธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจ
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
นี่ครับนี่ วันนี้แล้วก็มารับบุญเลี้ยงโคมก่อนนะครับปลื้มมากเลยครับจะมองเทียบรอบแบบ มันใช่อ่ะมันเป็นสถานที่แบบ เราต้องมารับบุญเราต้องมา เป็นเหมาะสมการเข้าถึงธรรมมากเลยครับก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับมากันเยอะนะครับก็บุญมาฝากนะครับ
ครับ
ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ อยากเด็ดดวงดาวมอบเอาไว้ให้เธอ คนดีอย่างเธอเป็นดังคนโลกใฝ่ฝันแม้สวรรค์แสนไกลหรือโลกไหนก็ลือลั่น เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ จะเป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์ บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝัน เธอนั้นเป็นจริงได้ จงปลอบดวงใจให้ทุกคนได้ชุ่มเย็น จงดับทุกเข็นให้ทุกคนได้ชื่นใจ จงเป็นน้ำทิพย์เย็นดับกระหายยาม
อากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศนะคะเต็มไปด้วยศรัทธาค่ะทุกคนมาในงานด้วยความปลื้มปิตินะคะมาร่วมชีตังเมกับพระธุดงค์นะคะ
บนทางเดินแม้มีขวากน้ำเธออย่าครามก้าวไปโดยไม่หวั่น ทุ่มชีวิต ของเธอฝ่าฟัน ให้ความฝัน
อ๋อตอนนี้กำลังเทน้ำออกจากโคมประทีปอะค่ะ
แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
เปียกครับ
เปียกมาก
เปียกครับ
เปียกอย่างเดียวเลยค่ะ
มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
ก็ ก็ฝากถึงเพื่อนทุกคนนะคะก็ให้กำลังใจเนาะรับบุญด้วยกันถ้าปีหน้ามีอีกก็อยากเชิญชวนเพื่อนทุกคนมาร่วมรับบุญในครั้งนี้ด้วยกันค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเก็บโคมค่ะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
มีความสุขอากาศเย็นสบาย
แล้วมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆมากันนะคะใครที่ไม่ไม่เคยมาอย่างเช่นโบก็เพิ่งจะเคยมาปีแรกก็มีความสุขมากค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังเก็บขาโคมค่ะแล้วก็จะเอาไปไว้ที่เดิมค่ะ
อืมบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศเหรอคะเย็นสบายมากเลยค่ะทำไมไม่เหนื่อยด้วย
ได้ข่าวมาว่าได้เป็นคนเตรียมงานด้วยแล้วก็เห็นภาพงานวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ปลื้มปิติมากเลยค่ะที่ได้เห็นสาธุชนได้มานั่งตรงที่เราจัดไว้ค่ะ
ภาพสวยไหมครับ แล้วมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหม
ก็ปีหน้านะคะอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะลองมาทำแบบนี้ดูแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าสนุกจริงๆค่ะ
เป็นรางวัลและตำนานอันยิ่งใหญ่ เป็นตะวันสาดส่องแสงสีทอง ให้เธอเฝ้ามองอยู่กลางท้องเธอเรื่อยไป ด้วยใจใสแย้มบานดังตัวฉันอยู่เคียงไกล เป็นธงชัยสู่เป้าหมายอันสูงส่ง นิรันดร์
ก็ก่อนอื่นโมทนาบุญกับน้องๆทุกคนเนาะธุดงค์นี้ก็ผ่านไปแล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยเก็บ ภาพบรรยากาศที่ดีๆเนี่ยเก็บไว้ เพื่อให้เป็นสิ่งที่จดจำไปตลอดชีวิตเพราะว่าโอกาสอย่างเงี้ยหาได้ยากยิ่งไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆถ้าไม่มีหลวงพ่อหลวงปู่ และหมู่คณะ จากพวกเราทุกคน หลวงพี่ขอชื่นชมในความทุ่มเท แม้ไม่ได้ไปหาทุกคนพูดคุยกับทุกคนแต่ก็เห็นความตั้งใจของทุกคนว่าทุกคนเต็มที่ พี่ขอโมทนาบุญด้วยบุญตรงนี้ก็จะติดตามตัวพวกเราไปโอกาสหน้าก็ขอให้ พวกเราเนี่ย มารับบุญอย่างนี้ยิ่งขึ้นไป